ครับท่านผู้ชม บ้านใครยังไม่มีถังใส่น้ำไว้ใช้นะครับ ผมแนะนำเลยครับนี่ ถังขนาด 200 ลิตรครับ ถังใหม่ครับ ราคา 400 ต้นๆเอง สนใจก็บอกน้องเสื้อเหลืองคนงามนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปให้ถึงบ้านเลยครับ ราคา 400 ต้นๆครับ สนใจบอก น้องเสื้อเหลืองคนงามเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถังใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนใครที่อยากได้ถังใหม่เลยนะครับ ขนาด 200 ลิตรนะครับ ไปไว้ใส่น้ำใช้ในบ้านในสวนในไร่ในนานะครับ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับนี่ เหนียวหนา ทนแดดทนฝนไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ใครสนใจก็บอกน้องตะกร้าเหลืองครับ เดี๋ยวน้องเขาเอาไปส่งให้ถึงบ้านแล้วครับ แล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ ราคาก็ 400 ต้นๆเองครับนี่ ผมใช้ที่บ้าน3 ลูกเลยครับนี่ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ใครที่อยากได้ถังใส่น้ำขนาด 200 ลิตรเป็นถังใหม่นะครับ ไปใส่น้ำไปใช้ในบ้านในไร่ในสวนในนา เหนียวหนาทนแดดทนฝนไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ชุดนี้เลยครับ ราคา 400 กว่าบาท สนใจก็บอกน้องตะกร้าเหลืองนะครับ เดี๋ยวน้องเขาไปส่งให้ถึงบ้านครับพี่น้องครับ